กลับมาติดตามข่าวสารในพื้นที่กันต่อค่ะ โดยมาดูกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ แรงงานต่างด้าวบนเกาะสมุย แห่เข้ารับการตรวจสุขภาพเพื่อทำบัตรประกันสุขภาพ และทำ Work Permit เพื่อต้องการทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมาย คาดว่ามีแรงงานต่างด้าวกว่า 10,000 คนเข้าใช้บริการค่ะ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมกับโรงพยาบาลพุนพินออกหน่วยให้บริการตรวจสุขภาพแรงงานต่างด้าวที่มาใช้แรงงานสาขาต่างๆในอำเภอเกาะสมุยระหว่างวันที่ 3-7 กุมภาพันธ์ 2566 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 14:30 น.ที่อาคารกาญจนาภิเษกอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะซึ่งมีนายจ้างได้ทยอยนำแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาสัญชาติกัมพูชาและสัญชาติลาวเข้ารับการตรวจสุขภาพทำบัตรประกันสุขภาพและ Work Permit เพื่อทำงานกว่า 1,000 คน ซึ่งคาดว่าจะมีแรงงานต่างด้าวมาเข้ารับการตรวจสุขภาพครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า 10,000 คนค่ะสำหรับกลุ่มเป้าหมายของการตรวจสุขภาพครั้งนี้นะคะคือแรงงานต่างด้าวที่มีสถานะถูกต้องได้รับอนุญาตทำงานถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 ต่ออายุถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ
ทั้งนี้การตรวจสุขภาพแรงงานต่างด้าวถือเป็นสิ่งจำเป็นเพราะนอกจากมีกฎหมายด้านแรงงานและสาธารณสุขบังคับเอาไว้ชัดเจนแล้ว ยังส่งผลต่อองค์กรในหลายด้านอาทิภาพลักษณ์ที่เหมาะสม ความปลอดภัยในการทำงาน การป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ รวมถึงประสิทธิภาพในการทำงานด้วย ดังนั้นการตรวจสุขภาพต่างด้าวและการทำ Work Permit ให้ถูกต้องตามกฎหมายก่อนเริ่มงาน จึงถือเป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติครับ